ครับ วันนี้จะมาแนะนำแอร์โซล่าเซลล์ของพี่หมีนะครับ ก็คือการติดตั้งนั้น ไม่ยากเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ที่จะสนใจสั่งซื้อกับพี่หมีนะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูที่การตั้งแผงก่อนนะครับ แผงของเราก็ทำง่ายๆครับ บางครั้งก็จะมีในเรื่องของ ทำที่หลังคาแต่ที่บ้านเรานี้คือสะดวกที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือการจัดการง่าย ล้างง่ายทำความสะอาดแผงง่ายสำหรับผู้ที่มีพื้นที่เพียงพอนะครับ แนะนำเลยนะครับให้ทำอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แบบก็คือตามที่พี่หมีส่งให้เลยนะครับ แบบในการก่อสร้างโครงสร้างแผงโซล่าเซลล์นะครับ ส่วนแอร์นะครับแอร์ก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ จะมี ก็คือช่างแอร์บ้านที่ผมเอามาติดตั้งคือไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโซล่าเซลล์นะครับ เราก็ศึกษาข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ก็ให้ช่างแอร์ติดตามปกติเลยครับ ก็ไล่สายมาตามปกติเลยก็คือที่มีส่วนเพิ่มก็คือกล่อง เบรกเกอร์ของ แผงโซล่าเซลล์นะครับของพี่หมีนะครับนี่ครับพี่หมีโซล่าเซลล์ ก็คือติดข้างนอกแบบนี้นะครับพอเดินสายอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็มีสายดินนะครับ แล้วก็ สายของโซล่าเซลล์เนี้ยก็จะมาจ้ำกันที่คอยล์ร้อนของแอร์เลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับโซล่าเซลล์มากนักนะครับ ก็แค่ เสียบสายขั้วบวกกับขั้วลบแค่นั้นนะครับ เพราะว่า สายโซล่าเซลล์นะครับหนึ่งมาพี่หมีให้มาแล้วนะครับ ยี่สิบเมตรนะครับเพียงพอแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการต่อผู้ใช้ไฟ ช่างแอร์บางคนอาจจะไม่มีความรู้แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ต่อสายเองนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ เจ้าของบ้านก็สามารถมาดูตรงนี้ครับ แผงมันทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มันก็สามารถที่จะเสียบ เข้าไปหากันได้เลย เสียบเข้าอย่างนี้ครับ ต่อแบบอนุกรมไปเลยนะครับ เสียบเข้าแบบนี้นะครับ ก็คือทางบริษัทของพี่หมีทำให้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ที่จะใช้งาน แต่ตอนนี้ เกือบจะแปดโมงแล้วนะครับ ก็คือแดดเริ่มมาแล้ว ผมก็เริ่มที่จะใช้แอร์แล้วเรียบร้อย ส่วนค่าไฟนะครับทำงานแบบไหน ก็คือ เขาจะผสมกันกับไฟบ้าน แล้วก็ไฟ โซล่าเซลล์นะครับ จะผสมกัน เขาจะกินไฟของโซล่าเซลล์ก่อนนะครับ ค่อยที่จะกินไฟบ้าน ถ้า ไฟโซล่าเซลล์ไม่พอนะครับ ประหยัดไฟแน่นอนครับสำหรับคนที่ สนใจซื้อ นะครับ ติดต่อทางพี่หมีได้เลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ